สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนครับ อาเซียนครับ ก็เดินทางมาถึงนัดที่ 2 เรียบร้อยแล้วครับก็จะคิกออฟกันในปลายเดือนเมษายนถึงต้นเดือน พฤษภาคมนะครับ นี่คือนัดที่ 2 นะครับเลขที่ 2 นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ใครเป็นเจ้าบ้านก็มาเยือนบ้างแหละทีนี้ครับ เริ่มต้นที่คู่แรกก่อนนะครับรอบรองชนะเลิศนะครับนัดที่ 2ของอันฮานอยนะครับ จะเปิดบ้าน ต้อนรับการมาเยือนของ PSM มากัสซ่านะครับ เที่ยวนี้ของอันฮานอย จะเป็นเจ้าบ้านนะครับหลังจากนัดแรกออกไปเยือนเนี่ยแพ้ไปด้วยสกอร์1-0นะครับทำให้ PSM นี่ ได้เปรียบสกอร์อยู่นะครับคู่นี้จะเตะในวันพุธ ที่ 30 เมษายนนะครับตรงกับเวลาในประเทศไทยก็ 1 ทุ่มตรงนะครับนี่คือเลขที่ 2 นะครับนัดที่ 2 ก็ PSM เนี่ย ได้เปรียบสกอร์อยู่ 1 ลูกนะครับถ้านัดนี้ยันเสมอได้ ก็จะได้เข้าไปยืนรอชิงชนะเลิศทันทีเลยครับ เป็นการ พบกันในนัดที่ 2 นะครับนัดนี้ไปดูคู่ที่ 2 นะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ นัดที่แล้วเนี่ยเป็นเจ้าบ้านนะครับ เปิดช้างอารีนาสเตเดียมเอาชนะ BG ปทุมกระต่ายแก้วไปได้3-1นะครับ นัดนี้มาเยือน BG ปทุมบ้างนะครับ มาเยือนปทุม BG ปทุมนะครับ ก็ตรงกับวันที่ 7 พฤษภาคมนะครับตรงกับวันพุธนะครับ เวลา 19.30 นะครับเนี่ยเลขที่ 2 นะครับ ก็บุรีรัมย์เนี่ย เลื่อนมาจากวันที่ 30 นะครับเลื่อนมาจาก นัดเตะพร้อมกันกับของอันฮานอยกับ PSM นั่นแหละเพราะว่ามีคิวฟาดแข้งกับ ถ้วยใหญ่นะครับ ACL นะครับ พบกับอันอาลีนะครับที่ซาอุดิอาระเบีย นะครับนี่นะคือนัดรอบรองนัด 8 ทีมสุดท้ายนะครับนัด 8 ทีมสุดท้าย ก็ต้องให้นะครับเพราะว่า มันชนกันเหลือเกินนะครับวันที่ 29 แล้วก็จะบินมาเตะวันที่ 30 เลยก็ยังไงอยู่ก็ดังนั้น ก็ต้องเลื่อนให้เขาอาทิตย์หนึ่งอะไรประมาณนี้มากลางสัปดาห์นะครับก็เป็นวันที่ 7 พฤษภาคมนะครับ บุรีรัมย์เข้ารอบลึกๆในถ้วยใหญ่หลายถ้วยเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น FA Cup เอ่ยACL เนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์สุดๆแล้วนะฮะเข้ารอบ 8 ทีมเนี่ยช่วยให้ผลักดันให้ไทยลีก ค่าคะแนนสัมประสิทธิ์เหนือทีมเหนือจากลีกจีนซุปเปอร์ลีกจีน ทันทีเลยครับก็ทำให้ในฤดูกาลหน้าเนี่ยในไทยลีกเนี่ยครับ ไทยลีกในบุรีรัมย์ก็ตัวเต็งแชมป์นะครับอันดับที่1ที่2เนี่ยจะได้ไปเล่นใน ถ้วยเอเชียถ้วยใหญ่เอเชียเนี่ยโดยอัตโนมัติ2ทีมนะครับโดยปกติละมีแค่ทีมเดียวครับทีมที่เป็นแชมป์เนี่ย แล้วก็อีก1ทีมอาจจะไปเพย์ออฟนะครับ อาจจะได้ไปเพย์ออฟ บุรีรัมย์ทำโปรไฟล์มาได้เข้ารอบ8ทีมสุดท้ายก็ส่งผลให้ทีมอันดับที่2เนี่ย ดึงมือกันไปเล่นในรอบACL โดยอัตโนมัติครับไม่ต้องเพย์ออฟ นั่นคือฟุตบอล ACL นะครับจะเตะชนกันกับทางฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนจึงทำให้ คู่ที่2ระหว่าง BG ปทุม และบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลก2เนี่ยต้องเลื่อนมาเป็นกลางสัปดาห์ในช่วง ต้นเดือนพฤษภาคมนะครับตรงกับวันพุธที่7พฤษภาคมนะครับเวลา 19.30 เนี่ย นะครับ ที่สนาม BG ปทุมนะครับไปเชียร์นะครับทีมกระต่ายแก้วเพื่อ อย่างไรเนี่ยกำลังใจเป็นสิ่งที่สุดจากแฟนคลับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับติดตามรับชมและเชียร์ไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ